ครับก็สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม ชาว YouTube แล้วก็สวัสดีพี่น้องชาวเพจ Facebook ครับผม อยู่กับผมมงคล ซาวด์ ดั้มซิ่ง ไทยแลนด์นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมา อ่า พูดคุยสอบถามครับ <coughs> มาวิเคราะห์หน่อย <coughs> วิเคราะห์เรื่องเหล็กฉากหน่อยพี่น้อง ผมคิดว่าเหล็กฉากมันหนาอยู่นะ หนามากเลยแหละ แต่ทำไมมันยัง ยังอ่าคดงอได้นะ ยังเบี้ยวได้ มันเป็นสาเหตุเกี่ยวกับอะไรครับ สาเหตุเพราะอะไร เหล็กฉากถึงงอได้ขนาดนี้ครับ พี่น้อง ไม่ว่าแต่รถน้องนะครับ รถผมก็เหมือนกัน สวัสดีครับ อ่ะ ผมยังข้องใจครับ ข้องใจที่ว่าทำไมถึงงอได้นะพี่น้อง เพราะว่ามันก็หนามากเลยนะ ถ้า เอฟ ซี ท่านไหนรู้หรือว่า ท่านที่เชี่ยวชาญก็คอมเมนต์มาบอกได้ครับว่าสาเหตุนี้เป็นเพราะอะไรนะ เพราะว่าไม่ใช่แค่รถน้องสายันนะ รถผมก็ที่ผมอยู่ก็เป็นเหมือนกันครับ เออ รถผมที่เป็นอยู่ก็เป็นเหมือนกัน โอ้ รถผมที่อยู่ก็เป็นเหมือนกันนะ ปีแรกครับที่ผมออกมาจากบริษัท ปีแรกเลยนะ หลุดเข้าตู้ครับ เหล็กฉากหลุดเข้าตู้ไปเลยครับ สีรอบพังระเบิดหมดเลย ต้องเปลี่ยนสีรอบใหม่ แล้วก็ซื้อเหล็กฉากมาเชื่อมใหม่ตัวหนึ่ง ใช้ไปไม่นานครับ งออีก ไม่พอก็ปีต่อไปก็เปลี่ยนเหล็กฉาก เอ้ย เปลี่ยนทั้งโซ่คอเลยนะครับ ซื้อของบริษัทมาเลยนะ ตอนผมที่ผมอยู่นั้นผม อ่า รถที่ผมอยู่ก็เป็นเกษตรนะครับ เกษตรพัฒนาเงินมีอ่ะ รุ่นเงินมี โอ้โห พี่น้องเอ้ย ไอ้ดักไปทางไหนอะอ้าว มาแล้วพี่น้อง ไปเที่ยวไหนมาคุณยาย
เข้าป่าข้าวเข้าอะไร
โอ้ ทำไมมันหลุดไปยังไงอะ
พ่อผมไปปล่อยยังไงไม่รู้ไปปล่อยในสวนยังไงไม่รู้มันออกได้
เข้าเลยเข้าเลย โอ้ เนี่ย วัวน้องเยอะมากเลย
ไล่จน
เข้าไปสิ
ต้องเอาไม้ที่ไหนฮะ
<laughs> อ๋อมากินน้ำบ่หิวกินน้ำมั้ง
ไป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 
ข้าวก่อนค่อยกิน
เอาน้อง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 นี่ตัวนี้ตัวดื้อเลยเนี่ยเนี่ย
ไป เดี๋ยวเอารถมาขน <laughs> หิวน้ำกินน้ำก่อนนะ
ยีแล้วก็เหนื่อยมากินน้ำให้วิ่งตามจน
อืม <laughs>
ตัวดีเลยนี่ ตัวนี้เลยมั้งพาเขาออกนี่
เออ
ตัวดื้อเลย
นู่นกับอีตัวนั้น
โอ้ เจ๊เขียว หอบเลย นี
วิ่ง่ตามจน
ได้ออกกำลังกายแต่เช้าเลย
ไล่ไล่เข้าไปก่อนเขียวไล่พวกนี้นี่นี่ไอ้ไอ้ข้างในไล่เข้าไปก่อนเนี่ย มัน
ได้ออกกำลังกายแต่เช้าเลยอ้าวมาคุยกันต่อพี่น้อง เนี่ย
น้ำหนักตัวรถไปสิบกิโลวิ่งไล่ตามวัว
รถผมก็เป็นนะ รถที่ผมอยู่นะไม่ใช่รถผม รถที่ผมอยู่ด้วยนะก็เป็นเหมือนกัน เลยปีที่สองก็ต้องซื้อโซ่คอมาเปลี่ยนใหม่ ซื้อมาเปลี่ยนก็ ยังโค้งอยู่เหมือนเดิมนะครับพี่น้องยังงอได้อยู่นะ
กระบะคันนั้นมันขี่ไปนู่นกระบะสีขาวนั่นแหละ
เนี่ย
ไอ้กระบะสีขาวมาปุ๊บเข้ากันไล่
มันจะงอแบบโค้งๆแต่อันนี้ อันนี้มันจะบิดนะ พองอโค้ง <coughs> งอไปงอไปเราไม่ได้ดูเนาะปี แล้วก็ ขึ้นไปมันไป ไปขัดกับไอ ไปขัดกับตัวเนี้ย เขาเรียกว่าอะไรนะกันกลับหรือเปล่า เดี๋ยวผมพาไปดูนะ อึ๊บ เนี่ยที่ผมว่าเนี่ยพอมันงอใช่ไหมครับมันงอ พองอมาแล้วมันมันมาขัดกับตัวนี้เลยครับนี่ มาเกาะกับตัวนี้แหละทีนี้ก็ พาให้ อ่าซีรอบระเบิดอีกครับ
มันหลุดมาเนี่ย
เอองงเลย แล้วก็พาให้ซีรอบระเบิด
เติมพลังก่อนเติมพลังก่อน
อีก ปีที่สองต้องเปลี่ยนซีรอบใหม่อีก ลูกหนึ่งนะ
กินไหมเขียว
เปลี่ยนทุกปีเลยนะครับซีรอบผมก็ ไม่รู้จะทำวิธีไหนนะครับว่า <coughs> ไม่ให้เหล็กคอมันเอ้ยไม่ให้ โซ่คอเหล็กฉากโซ่คอมันมันงอ ผมไม่เข้าใจเลย
ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ไม่พี่ก็เป็นนะแปลกจริงๆอ่ะ
ไม่ไอ้นี่มันเชื่อมมาอยู่พี่บอยเชื่อม
ครับบอก
ยังไงแหละตอนแรกมันงอก่อน
เออ
งอปุ๊บคราวนี้มันก็ หักเข้าไป
บอก
ครับ อาการคือมันงอก่อน
แต่ตอนของพี่อันนั้นมันอันนั้นมันหลุดเหมือนกันอ่ะ
มันหลุดทั้งหมดเลยบอกพี่ว่าไปแค่
หลุดรอยเชื่อมเส้นเส้นเดียว
เส้นเดียว
โอ้หลุดไปแค่เส้นเดียวนี่ก็ซีรอบระเบิดหมดอ่ะแต่อันนี้ดีซีรอบน้องมัน มันเป็นเหล็กไม่เหมือนกันเนาะ
อ่า
อันนั้นแบบถ้าโดนแบบ พังหมดเลยอ่ะ
นะอันพังเลยนะ
เป็นชิ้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 นเลยอ่ะ
นะ
มันเป็นเหล็กอะไรเขาเรียกว่าเหล็กเป็นหรือเปล่า
เด็กเป็นเด็ก
อ่าที่มันเป็นชิ้นชิ้นแบบโอ้ยพังหมดอ่ะ
ต้องถอดทำเลยนะพี่
ถอดต้องรื้อตู้ทำซื้อตู้มาใหม่เลย
นะ
อืม
หมดเยอะ
โอ้ ซีรอบมันเท่าไหร่มันมีสองลูกเนาะลูกบนกับลูกล่าง แต่มันเป็นรุ่นเล็กเนาะรุ่นอ่าเงินมีอ่ะ ทุกปีเลย
ถึงไหมถึงหมื่นไหมถึงอยู่มั้ง
อืมกี่พันเนาะจำไม่ได้แปดพันหรือเปล่า
อืม
ลูกล่างกับลูกบนเนาะมันแยกกัน
ก็ไม่แพงนะ
อืมมันแยกกัน เหล็กเป็นไอ้เหล็กนั่นเชื่อมเชื่อมก็เชื่อมไม่ค่อยจะติดด้วย
ครับ
เออ
ไม่ติดแล้วมันชอบปรับ
นั่นแหละ
มันชอบ
ตัวนี้ต้องเปลี่ยนไหมนี่
เปลี่ยนครับพี่
เปลี่ยนแล้วเนาะ
ครับผมนี่ผมตัด
โอ้โห
เดี๋ยวผมเอานี่อีกแบนแบนดามแต่ก่อนใส่แบน
เอาบ่
ครับมันไม่งอ
อ๋อ
นู่นแบนนู่น
อ๋อใส่เหล็กแบนบ่
ครับ
เออเดี๋ยวไปดูหน่อย
อันนี้อันนี้ผมไม่ได้ใส่แบน แต่แต่ก่อนแต่ก่อนใส่แบน
ใส่ยังไงอะ ใส่แนวนี้อะ
ครับในนั้นเลยครับ แต่ก่อนใส่
อ๋อ สมมติอย่างงี้
ครับแบนจะตัดกลางครับผม
ใส่อย่างนี้เลยนะ
แต่ก่อนใส่
ตรง อ๋อ
แต่ก่อนใส่ไม่งอหรอก
บ่
ครับ
เออ
อันนี้ก็เลยลองดูอย่างนี้
งอเลย
งอเลย
<laughs>
ปากมันใหญ่ด้วยแล้วทีนี้ข้าวมันเข้าไปเป็นลูกๆมันจะมีจังหวะเข้าไปเป็นลูกๆ
อืม ครับ อ่ะทำไป
มันก็เลยงอเลย
จะได้ไปลุยต่อ
ไปลุยต่อยี่ไปลุยต่อ
<laughs> ไปลุยต่อนะลุยข้าวต่อนะไม่ใช่ไปลุยต่อ <laughs> ต้องเชื่อมให้ดีเนาะ
ครับ วันนั้นเชื่อมไม่ได้
อ๋อนี่ข้างนอกไม่ได้เชื่อมเหรอ
ครับนี่แหละข้างนอกไม่ได้เชื่อมมันถึงมันได้ขาด
อ๋อ เนี่ยเนี่ย ต้องไล่เชื่อมข้างนอกอีกนะ
ครับได้เชื่อมครับ วันนั้นไม่ได้เชื่อมเชื่อม
อืม ได้กี่ไร่เมื่อวาน
ได้ยี่สิบสองได้
ยะ
รู้มากลางวันแล้วพี่
บอก
ครับ มัวแต่
เห็นเห็นตาศักดิ์โทรตามอยู่โอ้ยไม่มาเลยนะที่ถึงนะผมโอ้ยวันนี้ผมไม่ว่างผม
มัวแต่ น้ำเต้ยอะไรหลุดเข้าท่อส่งข้าวโอ้ถอดเป็นสิบรอบ
บอก <laughs> ทำไมหลุดอ่ะ
รอบหนึ่งถอดรอบหนึ่งถอดเลยพี่
ทำไมถึงหลุดอ่ะ
ก็น้ำเต้ยมันหักจนเกือบหมด
อันนี้มันเข้าไปตี
อ๋อตอนตัวนี้เข้าไปตีนะ
ครับ ครับ
อ๋อแล้วเกี่ยวต่อได้
เกี่ยวต่อได้
ยะ
เกี่ยวต่อสิ
ไอ้นี่เนี่ยตอนนี้ฉากบันไดตรงนี้หายไปสองตรงนู้นหายไปหนึ่งก็เกี่ยว
นะ
ครับมันก็เกี่ยวได้พี่ปกติมีคลิปเลยพี่นุ้ยก็ถ่ายอยู่
เออ บอก
ครับ
เมื่อวานไม่ได้มานะ ก็ถ้าผมมาน่าจะรถน่าจะไม่เป็นไรหรอกนะ เย้ <laughs> อวยตัวเองหน่อยครับพี่น้อง เมื่อวานไม่ได้มาครับมัวแต่ไปจัดการเรื่องรถขนข้าวพอดีให้ลูกน้องไปอยู่นะ ต้องไปทำบัญชีก่อนโอ้ลูกพี่แล้วเนาะเออ
ลูกพี่ พี่ลูกพี่
เราไปวิ่งบัญชีให้เขา ไม่ไปไม่ได้ครับเดี๋ยวลูกน้องเอาตังค์ซื้อเหล้าหมดชิบหายเลย <laughs> ต้องไปดูครับ <coughs> วันนี้ก็เสร็จแล้วเนาะ
เสร็จแล้วอีเที่ยงเที่ยงก็เสร็จแล้วนี่กี่โมงเลย
บอกลงไหนต่อนี่
เอ๊ะฝั่งนู้นครับ ส่งต้นสะเดาที่นู่น
โซลาร์เซลล์ โซลาร์เซลล์คนนั้นเลย
โซลาร์เซลล์นะครับ
โซลาร์เซลล์ตรงไหนโซลาร์เซลล์
ทางข้างหน้าเข้าหมู่บ้าน
โซลาร์เซลล์ ไหนไอ้ตรง
ไปเกี่ยวข้าว
ที่เกี่ยววันนั้นนะ
กลับวันนั้นเลย
นั่นแหละ
ไอ้ครัวคาร์บอยนั่นนะ
นั่นแหละ
ที่ว่านาล่อนั่นบ่
เออของผู้ใหญ่จริง นาลอกเอ้ยไม่ใช่นาลอกนาลอกของ
ปีที่แล้วแต่พี่แต่ปีที่แล้วพี่นุ้ยก็จมด้วยผม
นะ อ๋อ
แต่ปีนี้ไม่จมแล้ว
บออืม
ทีนี้คิดว่าจะจบเลย
เพราะผมรู้ที่แล้วเอ๊ะ
โอ้ปีนี้เสร็จสัมพันธ์เขา <coughs> เขา ครองแชมป์เด้
ทำไมครับ
ครองแชมป์จมหนอจมทุกวันนะ
น่า
ที่ไหน
<laughs> เมื่อวานก็จมบ้านสวายสอ
ที่ไหน
ไหวซ้อม
บ้านสวายสอ ชุมแสงอะ
แถวนั้น
เสร็จสัมพันธ์โอ้แถวนั้นดินมัน
ไม่แต่คูโบต้าเลยแต่คูโบต้า
เออ จริงเลยแถวนั้นอะ ดินมันยังไงดอก แถวบ้านกับอักแถวอะไรนั่นอะ
เดี๋ยวปีหน้าก็ขายแล้วอีก
อืม
คันนี้
อันนี้ขายตลอดอันนี้
ขายตลอด
ขายตลอด เอฟ ซี เมื่อไรจะมาช่วยซื้อ
เออซื้อไปน้องจะได้ทำคันใหม่ครับ จะได้ ทำมาชมใหม่มาให้พี่น้องได้รับชมอีก
อืมเป็นยังไง
ได้ทำโชว์ใหม่
เมื่อวานไม่ได้มาให้กำลังใจครับ
อืม
<laughs>
พรุ่งนี้เกมมาขาย
บอก มันอยู่คนละฟากกันไง นาที่ผมไปเมื่อวานนี้มัน โอ้จากนี่ไปสามสิบกิโลนู่นแล้ว
ไกลนะพี่
ไกลอยู่ เลยไปหาถ่ายถ่ายแถวนั้นแหละ อ่ะโอเคครับพี่น้องยังไงก็ ฝากเป็นกำลังใจน้องสายันด้วยนะครับ แล้วก็เจ๊เขียว <laughs> อ่ะขอให้น้องทั้งสองสู้ๆครับผม เพราะว่ามันก็เป็นเรื่องปกติเนาะรถมันก็ต้องซ่อมงี้แหละ ปกติครับผมทุกคันรถไหนไม่ซ่อมไม่มีหรอก ขนาดป้ายแดงยัง <laughs> เจอกันคลิปต่อไปครับผมคลิปนี้ก็บายบายครับสวัสดีครับ
ก็จะบอกให้